สบายดีพี่น้อง
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ทุกคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พี่น้องบ่าวขวัญกับน้องมวยพาพี่น้องมาเลาะป่า ขึ้นโคกเลาะป่าสองคนผัวเมียพี่น้อง
หาอยู่หากินคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
บ่แม่นแหย่ไข่มดแดงนะพี่น้อง แหย่แมงแค แล้วก็เฮาก็เห็นแล้วพี่น้อง เฮาก็มาหากันเถิงเติบแล้วเนาะบ่าวขวัญเนาะ
ก็ได้เกือบเต็มของไปแหละ
ได้เป็นหลายฮังเติบพี่น้อง
หนักเนาะ ก็ได้ถือว่าหลายเติบพ่อแม่พี่น้อง ในของนี่ก็หลาย ถือว่าหลายพอสมควรแหละ
ฮังนี่ก็บ่ใหญ่ แต่ว่ามันยายกันอยู่
มาเบิ่งกันเลยพ่อแม่พี่น้อง สำหรับแมงแคงขาโป่งก็สิอยู่แบบนี้เนาะ แต่เห็นในคลิปบางบ่อนก็สิอยู่ในฮวงข้าวบ่น้องมวย
โอ้ย ไปแล้ว
โอ้ย ไปจนเบิด
อยู่ในป่า ได้น้อยหนึ่ง มันแดดแล้วมันสีอันนั้นเด้อพี่น้อง แมง
มันแตก
มันแตกพี่น้องเอ้ย เห็นนั่น FC ฝั่งไทยเพิ่นคอมเมนต์ว่า อยู่ไทยก็มี แต่ว่าหายาก
หาเลาะกันต่อพ่อแม่พี่น้อง สำหรับแมงแคงขาโป่งเนาะ ช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงที่ว่ามันที่สุดพ่อแม่พี่น้อง เป็นมันโตแข็งเนาะ ถือว่าแซ่บพ่อแม่พี่น้อง สำหรับแมงแคงขาโป่ง พ้ออีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง สำหรับแมงแคงขาโป่ง มาตุ๊ ใหญ่พลาดได้น้องมวยเด้อ ฮังใหญ่อะลี ปานแมงเผิง
แหนี่ไปไว้นี่ลูก
มึงเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง
ได้จักโต โอ้ย บ่ได้เฮ้ย
ไปเลย เด้พนันน้องมวย เอา เห็นคนละฮังกับน้องมวยพ่อแม่พี่น้อง
เห็นคนละรัง
เหนื่อยไปเบิด แต่เสียดายแต่ละฮัง เพื่อสิเห็น โพด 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 โพด
บางฮังก็บ่ได้เลย
เมื่อกี้นี่ก็ไปซื่อๆ พ่อแม่พี่น้องฮังหนึ่ง พ้ออีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง จับเอาเลยน้องมวย
มันหนาม
บ่จับใส่นั่นเลยเขาว่า เพราะมันต่ำ พอดีอยู่เนาะ พ้ออีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง คันได้พ้อแล้วพ้อแล้ว น้องมวยพูดอีก โอ้ พ้อลำลาบเลยพ่อแม่พี่น้องมาเนี่ย รัวๆ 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 คันได้พ้อแล้วก็พ้อรัวๆ คันบ่เห็นแล้วก็บ่เห็นเนาะน้องมวย
คันเห็นแล้วก็เอาจนนำบ่ทัน
ก็ได้เห็นแล้วก็เอานำจนบ่ทันพู้นแหละ
ไป
<laughs> คันบ่ได้เห็นก็จนสิได้กลับ จนว่าอวยกันสิได้กลับเลยพ่อแม่พี่น้อง พ้ออีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่าพ้อดีเนาะ ในเทิงนั่นแหละ เห็นบ่ น่ะเครือนั่นเด้ นั่นนะ เรียบร้อย บ่พลาดพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้ งามบ่
แล้วยังบินขึ้นอยู่เด้อเนี่ย
ขนาดอยู่ในกระตาก็ยังบินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาใส่ มาแล้วพ่อแม่พี่น้อง น้องมวยบ่าวขวัญพ้อพ่อแม่พี่น้อง ฮ้องเพิ่นมาเนาะ โอ้ จะได้กระถาเบิ่งสะสมนำกัน เห็นบ่ ยาวนึกอยู่ พวกติ้วนะ โต ยาวที่หนึ่งอยู่พ่อแม่พี่น้อง จักสิเอาได้จังใด มาลุ้นกัน โอ้
มันบ่ได้แตกเลยเนี่ย
จักสิเอาได้จังใดซะ อุ้ย ขุบน้ำขุบหยังไปนำน้องมวยกัน <laughs> ลงทุนขนาด
มาไป
มาเบิ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันห้างยาว มันบ่ได้ห้างปุ่งกันเลย
เอาใส่ ก็ถือว่าเพาะอยู่แล้วน้องมวยเนาะ คิดว่าสิได้กลับกันนั่นแหละ มันบ่ได้วะ มาเบิ่งกันพ่อแม่พี่น้อง ในของก็ ยัดลง พ้ออีกครับพ่อแม่พี่น้อง มันขนาด ต่ำยังหายไปเนาะน้องมวยเนาะ
เอายาก เพื่อสิเพาะให้มันลงตัวพี่น้องเอ้ย
บ่าวขวัญก็สิได้พากันเลาะกลับกันแล้วพ่อแม่พี่น้อง มันก็ค่ำแล้วเนาะ จะได้กับพาไปเบิ่งไปชมกันพ่อแม่พี่น้อง อยู่เฮือนเพิ่น อุ้ย น้องมวยต่ำๆนี่นะ
ไหน
อุ้ย พ้ออีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ว่าสิพาพี่น้องถามพามาเบิ่งเฮือน เห็นอีกแล้ว
เอากระตาออกดีๆติ ผู้น่ะถ่ายเหตุโอ้ย
จะรอดเหรอ ต่ำขนาดนี้ โอ้ยไปเลย
จะได้กับฝากพี่ฝากน้องเนาะข่าวเบิ่งข่าวส้ม เฮาก็จะได้หลอกกลับกันพ่อพี่น้องไปเบิ่งไปส้มกันอยู่เฮือนเพิ่นแหละว่ามันสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดเนาะเพราะว่าโทรศัพท์เบาคนก็ฮ้อนแล้วพ่อพี่น้องมันแดดเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงแลงพ่อพี่น้อง มากับน้องมวย แต่ก่อนว่าสิปากันไปหากุ้งเนาะน้องมวยเนาะ
แม่นก็เลยแยกทางกันมานี่
แยกทางกับปลาสร้างปลาแหล่เพิ่น ไปพ่อพี่น้อง มาพ่อรัวๆพ่อพี่น้องว่าสิ อันให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่เพื่อนก็บ่ได้เบิ่งซะพ่อพี่น้องเอ้ยมาพ่ออีกแล้ว
เสียให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันพี่น้องสามห้างเรียนติดพี่น้องสิเอาแนวใดดีบ้านี้เอาตัวใหญ่กันเนาะ
แมนคอยเอา บ่พลาดพ่อพี่น้อง แต่ตัวนั้นทางต่อได้พ่อพี่น้องนะ มีทางต่อมีทางแมงแคง
ว้าสองหัง
อุ้ยพ่ออีกแล้ว
สองสองหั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 งสองพี่น้องสิเอาได้ไหมเฮ้ย
อยู่ทางพี่เด้ เอาตัวลุมก่อนตัวลุม
ตัวลมก่อน
โอ้มีสาม นั่นแล้วขอเห็นตัวนั่นแหละ
ว้าวหกหังติดตังอยู่ด้วยกัน ลงบ่ ใจเฮ้ย
เอาตัวลุมก่อน ห้องใหญ่กว่า
แต่ว่าบางอยู่ทางหลุมมันด้วยแต่ว่าห้างใหญ่ตัว
ตัว
ไปหมดแล้ว บ่ไหว ป้ามันไต่ขึ้นมากระตา
พ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยยัวๆกัน
ถือว่าหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพ่อ
มามามา มันสิไปมันเลย
ตื่นเต้นสุดๆพ่อแม่พี่น้อง มาพ่อบาด ชิมคำเนาะ สี่หาห้างอยู่บอนเดียวกันเลย
ฮอดเฮือนแล้วพี่น้องพ่อน้องชายอันลูก <laughs> น้องชาย ลูกชาย ไปเล่นกับยายอยู่กับกลางบ้านพี่น้องเลยสอนเพิ่นว่านำนี่แล่นลัดเห็นแล้วก็แล่นโลดพี่น้องเอ้ยสบายดีปะลุงไหมลูก
สบายดีเพิ่นดูลูกล่ะ
สบายดีปะลุงก่อน
สบายดีเพิ่นดูลูก
เปิดติบข้าวกินเองพุ่นล่ะเอ้ย สบายดีปะลุง
สบายดีใช่ลูกล่ะ ดีลุงกับนบนับตี
ดีลุงกับปิดน้ำมาหากล้องที่ลูก ยกมือขึ้นน้ำ
นบน้ำลูกหล่ะนบน้ำ
ทุจ้าเด้ลูกหลายแม่ ทุจ้าประทานลังใส่
แหม อืม ถูกจ้า
เริ่มแล้วเริ่มอายกล้องแล้วเริ่มแล้วนี่ อ้าวทุบันนี้โป้งติบขาวเลยทุนะแม่
ถูกนะแม่ลูก
ไก่สิหอดวันเกิดเลยพี่น้องวันเกิดยังอีก8 มื้อ เกิดวันที่ 24พี่น้องเดือน 1นี่เลยเนาะ นี่ก็หอดแล้วพี่น้อง ยังอีก7-8 มื้อ สั่นจนบ่อยากได้พี่น้อง
แห้ง
โอ้
คล้ายๆมันก็บินแหละ
เห็นเอาได้สะ
ว่า
เฮ็ดโดสิถ่ายอันคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
ไหนคำภาษานี่ ใจยัง โอ้โหนัวๆอยู่ อุ้ยมีอะไรบ้างนี่
กระทังใหญ่อยู่ซะ
เออ
อีลาถ้าจับเด้อลูกเด้อ
อย่ามาใกล้ได้บังคับ อย่าจับเด้ออย่าจับเด้อโอ้ย
โอ้ยแม่
นั่นอันแรกผู้เอาแหละผู้
สลันสลัน
นั่นนั่น นั่นนี่นี่น้ำอันนี้น้ำอันนี้นั่น
พูดพี่น้อง
โอ้เห็นบ่
ขอโทษนะพี่น้องเพราะกันห้องฉะนั้น
หมดฉะนั้นนะได้เพิ่น
มันออก พูดลูกชายก็อยากเบิ่งพวกลูกชายมัน
อย่ามาใกล้ลูกหลานเก็บเอาเดี๋ยวนั้นลูก
เก็บเก็บนี่ลูกเก็บนี่
นั่นแม่ว่าแล้วไปสั่นลงแนนี่มันก็หมดแล้ว
พูดบินไปนำพูดพูดโอ้ยบักหลาไหลเก็บนะแม่ลูก
ของใส่น้ำน้อย มันเดี๋ยวเขาตาคุณได้ใส่ลูกล่ะ
ลงไปเอาไป
มันออกแล้วของอีกแล้ว
บ้านคลองน่ะมันยังอยู่
โอ้ย
ในคลองจะนั่น
ยังไง
แต่ขนาดที่เราตองเอาว่ามันยังเงินข่างมันยังบินออกน้ำเลยความมันเฮ มันแดด มันแดดแล้วมันบินออกน้ำพี่น้องเอ้ย
จะไม่ไปลูกล่ะ
พากันอึกกระถึกลึกล่างแข้งดี
บอกกระถึกได้บิน ปุ่นปั่นปุ่นปั่นไป
เด้พี่น้องหลังจากปิดกล้องอยู่กับป่าก็มาเปิดให้พี่น้องเบิ่งอีกทีก็หอดเฮือนมา เอาลงกระถางพี่น้องได้หลายคักพี่น้อง
อย่าไปลูกละ
อย่าบ้ายลูกหล่ะคำแพงอีแม่ หลายบ่ลูกบ่ อีลอยเสียดายอีลอยกินบ่เป็นนะลูกเนาะ
นี่แม่ลูกเขา
ใส่ถุงยางมาแบบนี้ สัญญาณเหนียวมันออกก็ใส่ถุงยาง เศร้ามึงดูหาทางหลุมอย่าเฮ็ดเด้อลูกอย่าเฮ็ด
อย่าไปลูกละมันแสบ
ให้แม่ใหญ่เศร้าอีร้อยพอเศร้าก็จ้า
วัดระบบหรือยัง
ก็เคาะเบิ่งเคาะเบิ่งหู
จังหวะนี้
เบิดนะ
ยังอยู่คือว่า ใส่ ยังแม่
เศร้าขึ้นมาดูค่ะแม่
น่ะ
อ๋อ พี่น้อง ไปตอนแรกนะคิดว่าสิบ่ได้พี่น้องเอ้ยโหแค่มันถือของน้อยไปน่ะได้อันง่ายง่าง่าง่าของขึ้นพี่น้องเอ้ย อันนี้ของใหญ่บ่ควรถือไป
เอาทงยางทงยาง
เด้ถุงยางหน่อยอีร้อย
เอามาลูกหลานทงยางน่ะ
พึ่งให้แม่ใหญ่ดูลูกถุงยางน่ะ
มัน
ถุงยางขาดบ่ลูก
ขายที่มันดีลูก
เบิ่งแม่เบิ่งถุงยางตัวนี้ก่อน เฮ็ดกระแดงแห้งสองดอก
โอ้บังคับทงยางขาดลูกหล่ะ
เอาตัวนี้ ร้านไส้ก็อยากซอยเพราะร้านไส้พี่น้องเอ้ยพวก อันนี้ไปหากับบ่าวขวัญสองคนพี่น้อง ไปกับลวดๆ เลียดๆ นั่นแหละ ในแขนเสื้อจ้ะนะแม่ ทางนี้ แขนเสือ นั่นน่ะ พี่แขนเสือบวกนี่ นี่มันจะจับ ไปกับไปนำก้นกันสำหรับพี่น้องเอ้ย หาบ่ได้ทั่ว ทางหาก็หา ทางบ่หาก็บ่มี บ่ได้หาพี่น้อง เพราะว่าพากันไปสองคน บักหล่าไปเพื่อนทุกอย่างให้แม่ใหญ่ติลูก จับถุงยางพุ่นลูกหล่ะ อุ้ย <laughs> ปลาบ่ลูกบ่
ปลา
ปลาบ่ลูก มันแม่นบ่ปลา คลิปหน่อยว่าปลา ตอนแรกว่าสิไปสอนกุ้งนำเขาปลาแหล่พี่น้อง ก็เพิ่นไปสองคนแหละ ก็เลยบ่ได้ไป ไปหาแมงแคงพี่น้อง
โอ้ย อย่าเพิ่งนะ
ได้ยินแต่เขาเว้ากันว่าโล 500 พี่น้อง ได้ละครึ่งโลเนาะแม่ ครึ่งโลก็ 250 พี่น้อง หากเฮาบ่ฮู้บ่อนไปขายดอก มีแต่กินนี่แหละ
กินบ่ ดม
แม่ใหญ่เพิ่นมักป่นกินดิบพี่น้อง ไปหาตอนน่ะอยู่บักไกลๆ กับปลาแหล่นะพี่น้องเอ้ย ได้กะดำสี่ห้าหั่งหอบโค อันนี้ป้าโธ่ เห็นกกเดียวน่ะหกหั่งแม่
หาเขาเบิด
จักสิเอาตัวใด เด้น่ะในแขนจ้ะน่ะ พูดในแขนถ้าบักหลายืนน่ะ หน้าปุนุกบอนเก่านั่นแหละ
พอแล้วล่ะพอ
เอาล่ะพี่น้อง น้องมวยก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย ได้หลายคักพี่น้อง ไผเคยกินก็คือสิฮู้จักรสชาติของมันอยู่ดอกเนาะพี่น้อง ก็สิออกหวานๆ มันๆ เผ็ดจักหน่อยพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี
สบายดี